เอาหาแนวมาใส่บ่
อืมเด้อ เนาะ เปิดภาพเปิดคลิปออกมาแต่เช้าพี่น้องเอ้ยเนาะมาปอกตาว ที่อาจารย์เพนมานั่นแหละเนาะ อามาย่ำใดก็ปอกยากย่ำนั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ต้องสองมือกลุ่มนางเอ้ย เอาอันกระซ้ำมาหน่อยลูก ซ้ำมาใส่ ซ้ำหน่อยมาใส่มาปอก ปอกแล้วแล้วก็สิแกงตอนเช้าเนาะ
ทราบหน่อยนะ
อยู่ข้างกำแพงวัดเลยพี่น้องเอ้ยปอกใส่ เลย พบพ่อกันตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยเนาะ มา ปอกเตาเตาที่อาจารย์มาจากเซปูนบอกคือว่านี่ใดเนาะมาตั้งแต่เมื่อเพิ่นมาสองสามมื้อแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นหากเอาลงมาจาก เพื่อนแม่น้องเชอร์เมื่อวานเนาะทางแม่น้องเตอร์เพิ่นเอามา มา อ้าวอึ๊บ ได้บ่ บ่ใหญ่ปานใดตอนนี้เนาะตอนก่อนนั่นใหญ่ มารุ่นนี้ มันสิเบิดแล้วบ่
ใหญ่จะกลับ
ใหญ่จะกราบแล้วอันนี้นะ
โอ้เพื่อสิได้
มันแข็งวะ มันเป็น นี่ได้นี่เนาะเป็นกกนี่ได้คือว่า มันบ่คือหวายนั่นเฮา นี่บ่คือบ่คือหวาย หวายแซ่บได้หวายเราคือไปซื้อหวายมา ปอกยากปอกยากสำหรับกับคนที่ว่าบ่เคยปอกหั่นแหละเนาะแต่ว่าทางเฮาก็เคยปอกเรื่อยอยู่แต่ยังปอกบ่ยังยากคือเก่า แต่คนอื่นเพิ่นอาจจะแบบเซียนเพิ่นพาขายพาหยังหั้นนะเฮาสิง่ายอยู่ หัวบากใหญ่บ่ได้ก็ได้แต่ พอดีแกงแหละพอดีแกงบาทหนึง จากเราได้มาจากหัวเนาะได้หัวเดียวมาจากอันลงมานี่เนาะจากว่าไม่ตุ้ยได้บ่ขึ้นได้บ่เห็น อ่อนบ่ อ่อนอยู่เนาะตัวนี้ มาก็ต้องอ่าแช่น้ำเกลือผ่านอย่างน้อยสิแกงพากันแกงกินตอนเช้านี่แหละ นี่ ผ่านผ่านออกผ่านคือหน่อไม้นี่ เฮ้ย จับช่วยบ่ อ่อนบ่อ่อนบ่ น่ะปลายมันมีจัก
เอา
คือขาวๆ พันมือเจ้าของจะได้พอดีได้ใส่เกกตาวเลย เสียว โอ้มุนเบิดปลายมัน <laughs> ความพยายามอยู่ที่ไหน ขนาดอ่อนนะก็ยังอันนั้นอยู่เนาะหอดบอนอ่อนแต่คือช่องสีอ่อนช่องสีฮักได้ง่ายแท้ว่ายังแข็งอยู่ บ่พุ่นน่ะรถหาเลาะซื้อข้าว กินข้าวแล้วบ่นาง
มันอ่อนใจที่
แข็งบ่
ไม่เอาไปแล้ว
แข็งบ่ โอ้อ่อนอยู่ได้นี่ โอ้บ่ได้อ่อนบ่สันมือนะของขี้อ่อนแท้
บอกแล้ว
โอ้ตัวเนาะเกือบสีนั่นผู้ผ่านออกเบิดนี่เกือบสีบ่พอฮอดเก่ง เพื่อมันอ่อน แต่ว่ายามนี่มัน
แค่นี้แล้ว
ยามนั้นมันนั่นก็ยาก
เหนียว
ตัดออกนี่
เท่านี้แล้ว
หัวใหญ่ติ โอ้ตัว พอดีแกงบาทหนึง มีกระดูกหมูแกงใส่ได้เนาะ อึ๊บ นี่นะคือเค้กแท้ ยับเข้ายับเข้า ได้บ่
ขาดทำไม ได้กินเด้นี่ก็ได้โอ้ คือ
โย่ ก็ได้สมควรมีบ่ เผื่อนั่นออกมาออกนี้ บ่มีบ่ยอดมัน เดี๋ยวสิเอาเม็ดมาปาดอันนี้อีก เซน้ำเกลือก่อน กะเบิ่งก็มันอ่อนนะกะทำอ่อนจังพอ
เออพาไปแล้ว มีสองละ
มีบ่
กองเข่งอยู่ เบรกมาแต่โคกนักชื่อเลย
เอายันเพิ่นอยู่น้ำบ้านเพิ่นวะมันก็บ่ได้เบรกแล้ว บ่มีดอก บ่มีอ่ะพอได้อ่อนก็ได้เดี๋ยวสิไป ผ่านอันนี้ก่อนเอาน้ำเกลือมาแช่ โอ้ยเนาะมาดังครัวเนาะ อันนี้คือน้ำ เกลือหน่อยเนาะเอาสิมาผ่านใส่เกลือเพราะว่ามันจังโบ แดงเนาะแล้วก็จังต้มเนาะ เพื่อสิ ได้กินพี่น้องเลยต้องใส่เวลาแน่เนาะ เห็ดแต่เช้า สบายดีและสวัสดีพี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะมา ทางครัวคือเก่าพี่น้องเลยเนาะมาเห็ดอยู่เห็ดกิน ตอนเช้า ได้อัน เมนู เตาเนาะ อาจารย์เพิ่นเอามาพี่น้องเลยเนาะสีมา ทานแล้วก็ต้ม ก็คือแกงหน่อไม้พี่น้องเลยเนาะ ผ่านไป ได้ประมาณนี้แล้วก็ เทน้ำเกลือมันจังบ่แดงบ่ดำเนาะบ่แดงไว้มันแดง แล้วก็มาต้มอีกรอบนึง ต้มสักพักหนึ่งแล้วก็ใส่ข้าวเบือยาด่างแกงขึ้นไว้เนาะ ถ้าเขาผ่านแบบนี้ถ้าบ่ใส่น้ำเกลือมันก็สีแดงเนาะ มันก็สี ออกสีแบบนี้เนาะ ถ้าใส่น้ำเกลือไปมันก็สีขาวเนื้ออ่าตอนเป็นตอนเป็นเนื้อขาวๆแบบนี้เลย เมื่อวานคือว่าเห็นเพิ่นได้ว่าหน่อไม้แต่เนาะทางแม่น้องเชื่อว่าหน่อไม้ อยากได้เห็นแต่เพิ่นได้อันนี้ลงมาเนาะ แต่กาวลงมา หน่อไม้เพิ่นต้มอยู่เพื่อนเนาะก็เห็นเพิ่นปอกอยู่เมื่อวาน หัวบากไง เพื่อผ่านออกได้หน่อยนึง รุ่นนี้ยังว่าหัวน้อยเนี่ยเนาะแต่ก่อนเพิ่นมารุ่นก่อนนั้นหัวใหญ่ เมื่อคืนนี่คือสีมันลมไปเนาะจะว่าสีหนาวอีกหรือบ่เนาะ กำลังสิไข้แน่สองสามมื้อเนาะที่ว่าบ่ลม มาเมื่อคืนนี่ ยันเป็นเน้นลมใส่บุญเนาะว่าเมื่อคืนนี่งานบุญ น้องครีมเพิ่นไปกะไปตอน ไปน้ำเพิ่นไปเนาะไปตอนแรงอ่าเห็นเพิ่นทักมาบอกว่าหากำลังสิฮอดที่ว่าเพิ่นฮอดเฮือนเนาะ แต่แม่นเพิ่นหากำลังสิไปฮอด บุญประมาณหกโมงแรงเนาะไป เมื่อวานนี่ ไปน้ำเขาเนาะไปน้ำรถไทย รถอีแต๊กบ้านเฮาเนี่ยเนาะเพิ่นไป ไปตอนค่ำ ให้เพิ่นเมื่อนอนทางเฮือนปูเลยบ่ได้มาเฮือนเลย ทางน้องครีม ทางน้องซิมไปเมื่อวานนี่บ่ได้หยังเลย ได้แต่หมักสุ่มสองโลเท่านั้น เสื้อผ้าก็บ่ได้ อ๋อตะแคงไอ้ดิ ดู ต้องปาดออกเบิด โอ้เจ้า ดิ ผ่านไปผ่านมาก็สิเบิดแหละ ได้สำนี้ ยังไปโรงเรียนอยู่บ่จอยนี่ ยังบ่สวยอยู่บ่ เจ็ดโมงเจ็ดโมงปลายยังไปโรงเรียนอยู่ ตาเนาะ ยังบ่ทันไป ยังเสียงเสียวอยู่ อืม เออ เนี่ยนะ เนี่ยนะ ถามยังตะ กำลังจะไปโรงเรียนเนาะ ตะทางไอซิมกับไอเตอร์ยังไม่ทันไป โอ้ย นี่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮามา เฮ็ดอันผ่านอันนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจังต่อคลิปอีกรอบนึงพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลัง นี่ ยังบ่ได้แกงง่ายนะเพื่อต้มอีกเนาะ เพื่อต้มเพื่อ คือสิถ้าอินเตอร์ลงมาเนาะเพื่อจักหน่อยพุ่นแหละพี่น้องเนาะ เดี๋ยวต่อคลิปอีกรอบนึงพี่น้อง หลังจากที่เฮาผ่านได้พี่น้องเนาะ สิมาต้มบาดนี้ หมอพดแล้วบ่ อ้าตัว เราหมอพดก้อนนะเฮาก็ใส่พี่น้องมันจังบ่แดงบ่ดำเนาะ อ่ะ อ่ะมาใส่แบบหมอเฮาพดเลยเนาะ เราก็สิได้ต้มไว้ก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าทางแม่เตอร์เพิ่นไป รับนักเรียนที่นี่ว่าเพิ่นว่าสิแวเขาตลาดแล้วก็ซื้ออันลูกหมูมาใส่ซั่นเนาะ ถ้าแกงแต่มาเนี่ยก็บ่แซ่บเด้พี่น้องเนาะก็ต้องรอเพิ่นก่อนเนาะ รอแกง ตอน อ่าเพิ่นมาพุ่นแหละเนาะ คือสิกินตอนเที่ยง คิดว่าสิแกงตอนเช้า พอบ่มีแนวกินไว้สิแกงกินตอนเช้าว่าซั่นเนาะ ทางแม่เตอร์เพิ่นไปส่งมาเฮียน เพิ่นก็บอกว่าสิซื้อลูกหมูมาใส่เนาะ ต้องรอเพิ่นมาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปสิต้มไปถ่า ต้มไปถ่าเพิ่น ว้าเต็มหม้อไง หัวหนึ่งพอดีแกงบาทหนึ่งเนาะ ต้มไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะต้องรอแม่น้องเตอร์เพิ่น มาก่อนเนาะน้องเตอร์แม่น้องเซอร์เพิ่น ยังไปส่งนักเรียนอยู่เนาะใช้ฝา ไป ไปก่อน ว้าเตอพี่น้องเอ้ยสุกเบิดเลย กล้วยเนาะ กล้วยน้ำ เพื่อนเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮาตัดเมื่อวันก่อนน่ะพุ่นน่ะ เมื่อวานนี่กำลังเลืองๆเนาะเอาเมื่อให้ปูส่งวี เอาให้อันหมู่เพื่อนน้ำใกล้บ้านใกล้เฮือนแน่เนาะพุ่นน่ะวีบักใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ แปดสิบสองสี่สิบหกสิบแปดสิบเก้าสาวอ๋อสาวลูกพอดี หวีใหญ่ซะพี่น้องเอ้ยสุกเบิดแล้วนี่เนาะ ตัดเครือหนึ่งพุ่นน่ะ เดืองก็ล่ามหมดเลย ไปโรงเรียนนะบ่เด็กๆนะเอาไว้นี่ก่อนเนาะเดี๋ยวจัง เฮ็ดต้มบดชีกิน ไปโรงเรียนเบิดแล้วบ่คือสมอยอยู่ อ่ะสงสัยไปโรงเรียนกันเบิดแล้วพี่น้องเลยเนาะน้องครีมกับอันน้องชิมกับน้อง อ่าเตอะคือบ่เห็นเนาะ ไปโรงเรียนนะบ่ไอ้ลูกไปโรงเรียนนะบ่ อืมไปโรงเรียนเบิดแล้วสมอยอยู่ ไปไปสพี่น้องเลยเนาะ ที่ว่าสิมาแกงอันเตาให้พี่ให้น้อง กินข้าวน้ำกันตอนเช้าพี่น้องเลยกะทางแม่น้องเตอร์ รอเพิ่นมาก่อนเนาะก็คือว่าแหละเพิ่นว่าสิซื้อลูกหมูมาใส่ ต้องรอเพิ่นมา เนาะเอาพบๆกันอีกคลิปหน้าได้อสิพี่น้องเด้อเนาะ คลิปนี้กะ อยู่ทางเฮือนทางซ่านพี่น้องเนาะบ่ได้ไปทางใดเนาะ กำลังใจคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลยเนาะ เอาพบพ้อกันอีกคลิปหน้าพี่น้องเลยเนาะคลิปนี้ไปแล้วสบายดีกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ